สวัสดีครั้งหนึ่งนะคะลากเลื่อนผู้ชมท่านผู้ชมเ,เพื่อนๆนอ,อนเฝ้าอุย้ยตัวนั้นเหมือนหมาจิ้งจอกเลยน่าจะ cute เนี่ย hi guys I know <laughs> นี่ไงเพ <laughs> ิงเซ่ hello ก่อนต้องทำความรู้จักกับหมาหมาก่อนพวกนี้แหละที่จะลากเลื่อนเราขึ้นไป ดูหนังมาเยอะถ้าเกิดว่าวิ่งไปวิ่งไปแล้วแบบเข้าเลี้ยวอะ่ะเข้าทางเลี้ยวอะ่ะมันจะคว่ำหรือเปล่าอะ่ะดูสิเราไปดูก่อนเนี่ยเราต้องขี่เราต้องขี่อันนี้เราต้องนั่งบนอันนี้เราต้องนั่งอันนี้เอ่อ ทุกคนเราเรอเ,เราจะไปลากเลื่อนกันอันนี้เขาเรียกว่าลากเลื่อนใช่ไหมร <laughs> อก่อนเห็นไหมมีคนมาด้วยแล้วเราก็จะไปด้วยกันตื่นเต้นมากเลยยังไม่เคยอะ่ะตอนนี้โอเคโอเคแล้วีีก็จะนั่งตรงนี้อคเ เตรียมพร้อมกันแล้วนะทุกคนวิกกี้เยแดดี้เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยโอเคยู่ r e y ่ไหมวิกกี้อยู่อเต้นไหม y อเคใช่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 ใ ไปช้าๆดีก็ไม่ก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่เนาะี yeah, แา่แต่ว่าว่าหมอมมี่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ว้าวสวเห้ไหมข้างหลังเข้ามาไหมเห็นไหมเย้อเสีฟังโอ้เด็กข้างใชิเ้ยโอเคข้างหลังก็มาเหมือนกัน อันนี้ก็คือคนรากเรื่องของเราเอ๋ค yeah. ก็อยู่บนนั้นใครโดนไปกี่สนุกไหมลูกไม่ต้องกลัวนั่งลูกขึ้นนั่งได้สิลูกอีกกี่นอนเลยอีกกี่นอนเลยเดี๋ยวมามี oh, yeah, <Okay. S 2> ่เพราะจะเก็ดอ๋อเยสโอเคโอเคอู้สนุกไม่กลัวเลยเนาะเพราะว่าเขาไปชา้าช้าไปช้าช้าหมาลากเรื่องของเรามีสิบตัวนะคะ อันนี้มีสิบตัวแล้วก็มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยไก้าสนุกจังเลยไปเร็วๆแล้วเอานั่งไม่ถึงห้านาทีขาเริ่มเมื่อยแล้วอะ่ะเราต้องเราต้องนั่งแบบเหยียดขาออกไป Yeah g i เ l ่นย่รุ

จะลงแล้วจะลงเน right. ินแล้วเย้ <huh> ่เี่ย v When we come back, the dog can get the right this letter. We pull them back up the hill. <laughs> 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 oh, you can do No. No? <laughs> oh no, <laughs> couldn't <laughs> คนที่บังคับเขาก็จะช่วยนะเขก็จะช่วยถีบถีบขาถีบเดลงแต่ถ้าลงแบบเนี้ยสบายหน่อยก็ไม่ต้องเหนื่อยมาก We'll stop here. Okay, l o b u t i f u l thank you. Can I get you i n t a e a picture with us? Yeah, for sure. Let me go drop this hook up in front really quick. Pack bacon. Hannity, <laughs> Sibnity. Pretty bad, yeah. I mean, we're pretty much ready for it. Whatever amount. I mean, as it goes really windy in the right kind of way, you know, we get an hour, but. No, ma, You've never Not that I. ลงมาเพราะ่อนวิ่งมันเหนื่อยแล้ yeah, น่าจะสักสิหนาทีแล้วเ yeah, cool. like หนื่อยเราก็จะไปละเราขึ้นมาอยู่ข้างบนกว่าเขาเรามาไกลกว่าเขานิดนึง This one is big. Mm -hmm. See? ตกลงไปฝั่งนน้นนะเป็นเขาน้าฝั่งนะั้นโอ้จ้เอ๋อ้โหแว <laughs> oh, going to fall. We're gonna fall. <laughs> Sorry. Dog wiped okay though. Oh, wow. Oh man, that was a wipeout. <laughs> what the dog was, what happened? I don't want yeah. <laughs> I don't see because it closed my eye. <laughs> you closed your eyes? Yeah, I scared. It was so much fun today, guys. We มาที่นี่ครั t ต่อไป a ช่น่ากอากาศก็ดีแดดก,ก็ดีไม่หนาวด้วยตอนแรกคิดว่าจะหนาวมากต้อใส่เตรียมพร้อมมากเลยวันนี้กลับ okay. มาแล้วน่าจะใช้เวลาทัหมดน่าจะปคึ่งชั่วโมงได้สนุกดีค่ะโอ้โอ้ uh huh. <c oughs> กลับมาถึงโดดปลอดภัยค่ะโอเคสนุกมาก thank you so much I will just okay p out here okay. yeah okay. o so bye s y y o u h a v e good y yeah good พัปป้าวิกตอเรียยังมีความกตัญญูนะโอเคโอเคสี่สำหรับวันนี้กิจกรรมสนุกมากกลับบ้านกันเนาะขอบคุณมาทุกตัวนะ Thank you and Thank you We're gonna go home okay Oh yeah. See blue eyes. Yeah. Thank you. Thank you. This one likes to sniff me a lot. Mm -hmm. Thank Do you. Watch. Bye bye. Look, Mom, it's sniffing me. Yeah. Okay. Oh, hey. Is that for me? Thank you so much. Thank you. Five. Yeah. <laughs> Did you have fun? Good. You like the downhill parts the best? Yeah, me too. <laughs> Except for her. No no. Hopefully you got some good video for the parts where you had your eyes closed. Yeah. <laughs> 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 oh, What? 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 Oh, Good one. Let's go, let's see out. Let's go, let's come here. Whoa. <sighs> oh smoke mat when he That was so fun in the h i l ง s y ี่ h บอกเพื่อนๆสิ how you feel ลงเขาเป็นไงสนุกมากใช่ไหม